โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโดนะครับ วันนี้ผมก็พามาตีปลาช่อนใหม่ข้างทาง พอดีมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอ่ารอบที่แล้วแม่ค้าบอกว่าแหนมันเต็มเลย แล้วน้ำมันท่วม แต่เขาไม่ได้ห่วงนะครับ น้ำมันท่วมแล้วมันจะเป็นยาวไปถึงนู่นนะครับ มันเป็นสระหลวง อยู่หลังร้านพอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาทวินลิมิเต็ดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ลิมิเต็ดตัวนี้นะฮะ ลองเอาไปตีกันดูนะครับ ว่ามันจะมีปลากัดไหมนะครับ แต่ว่าที่เห็นนะน่าจะมีบ้าง แต่ว่าไม่รู้คนจะตีเยอะหรือเปล่า เพราะว่ามันก็อยู่ติดทาง คันที่ใช้วันนี้ก็เป็น airgear Overset Mark ทู นะครับ เวทสิบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ยาวฟุตแปดนะ หลายๆคนถามว่าตกปลาช่อนได้ไหมตกปลาช่อนสบายมาก บอกเลย แต่มันคอยจะกระเด็นนะครับ ผมบอกเลยวัดแล้วมันกระเด็น ถ้าสายโหดอะโอเคสำหรับคันนี้นะครับ ก็เราผลิตคอปป้าสามโด พี อี สองนะ fluorocarbon ร้อยเปอร์เซ็นต์จากอาร์มันโด สี่สิบ ปอนด์นะครับ ดูครับ เดี๋ยวพาไปดูทวินลิมิเต็ด เด็ดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดู
แลมโบ้ ไปอยู่ที่ไหนมาวะ ไปอยู่ที่ไหนมา เป็นไรกันยังแลมโบ้ แลมโบ้เป็นไรพี่โบ้ เห่าเห่าเยอะเบื่อ
อุ้ยโดน โดนครับ ทวิน ลิมิเต็ดเด็ดทุกหมายบอกเลย นะฮะ อันนี้ก็เป็นบ่อข้างเป็นหมายข้างทางนะ เป็นแองข้างทางนะ ขอเขา ไม่ได้ขอหรอกรถมันวิ่งอยู่แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวเขาบอกไม่ได้หวงนะครับ
นั่นปลาตกติดแล้วนะ
นี่ครับ
ยะอ๋อมันตกมาแล้ว
ครับทวิน ลิมิเต็ดเด็ดทุกหมายครับ สุดยอดหมาเห่าเกลียวเลย ทวินลิมิเต็ดเด็ดทุกหมายครับ เออ limited ครับเด็ดจริงๆตัวนี้ limited ครับ ไม้เดียวเลย เต็มคอนะครับ มันเป็นใบหลิวของทวินตัวแรกนะครับ เต็มคอนะฮะ สามจุดห้า เซน มันเป็นงานใบหลิวของทวินตัวที่เป็นตัวเล็กนะตัวนี้ครับผมผมมามาลองประยุกต์ใช้นะครับ เต็มคอนะครับ ช่อนไซส์สวยๆ limited เด็ดจริงๆ อาร์มันโด้ทวิน limited ตัวนี้ไม่มีขายนะครับ ย้ำเลยครับไม่มีขายต้องใช้ packaging สามใบเท่านั้นถึงจะแลกได้นะครับ ตัวนี้ครับทวิน limited เด็ดจริงๆครับ โอ้โหเยี่ยมใบหลิวทำงาน สุดตีนเลย แต่ต้องแทง เอา เอา ใบหลิวทำงานสุดตีนเลย ใหญ่ด้วย limited เด็ดจริงๆโอ้โหเฮียไซโล โลแน่นอน โลแน่นอน สามจุดห้า เซน limited เด็ดจริงๆ ลงน้ำมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอะ แทงที่สองแล้วตรงเนี้ย limited เด็ดจริงๆ ค่อยๆครับพอดีพอดีเดี๋ยวตัวเบ็ดมัน มันยังติดไม่แน่นนะครับกลัวมันจะหลุดนะฮะ เป็นโลแน่นอนครับตัวนี้ ขึ้นบกก่อนแล้วเป็นโลครับบอกเลยเป็นโลตัวนี้ ดันโล โดดกินปุ้มปุ้มปุ้มเลยนะครับ นี่ครับ limited สีเดิมนะครับ น้ำเงินนะครับ โอ้โหดันโล เฮ้ยใหญ่ดันโลแน่นอนตัวเนี้ย ตัวนี้โลแน่นอน นี่ครับ limited เด็ดจริงๆครับ อาร์มันโดทวิน limited เด็ดจริงๆไม่มีขาย มีชิบหาย โอ้โหเฮียเห็นวิ่งมากัดเลย ไม่กัดไปหลิวไอ้สัตว์ เดินกระดอนไปครับ ลิมิเต็ดเด็ดจริงๆ ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดครับ สายคลอง โหเล็กจริงๆนะตัวนี้ สามจุดห้า เซนนะครับ สุดยอดครับลิมิเต็ดเด็ดจริงๆทวิน